สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรม Skype นะคะ นี่นะคะโปรแกรม Skype ที่ใช้ในการสอนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ก็ได้นะคะ ลำดับแรกนะคะ เราต้องติดตั้งโปรแกรม Skype ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งมาแล้วนะคะ เมื่อเราแล้วก็เราก็คลิกเข้าไปนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตา แบบนี้นะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ในหน้าต่างนี้นะคะ ก็จะมี ตรงนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ เราสามารถ Copy ลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนหรือว่าให้นักเรียนให้เข้ามาจอย เป็นให้เข้ามาจอยในการประชุมออนไลน์ของเรานะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็น ชื่อบัญชีของเรานะคะ ในการใช้โปรแกรม Skype นะคะ จะต้องมี บัญชี Microsoft Office ด้วยนะคะ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการแชทเมื่อเราไม่เข้าใจหรือว่าประชุมอยู่หรือว่าเรียนอะไรอยู่นะคะ หรือว่าไม่เข้าใจก็สามารถที่จะแชทพิมพ์หาคุณครูได้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการโทร การคอลแล้วก็เราสามารถที่จะโทรอย่างเดียวไม่เห็นหน้าก็ได้นะคะ มันจะเป็นการติดต่อเราสามารถที่จะเพิ่ม เพื่อนที่เราจะติดต่อเพิ่มเพื่อนให้อยู่เหมือน เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เราจะมาลอง ประชุมกับเพื่อนดูนะคะ เราจะมาเริ่มตรงนี้นะคะ Meet Now นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามานะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะคะ ขึ้นหน้านี้ เดี๋ยว นี่นะคะจะเป็นลิงก์ในการแชร์ให้เพื่อนนะคะ ให้เพื่อนเข้ามาจอยคลาสกับเราเดี๋ยวจะลองแชร์ลิงก์ให้เพื่อนนะคะ เรากด Copy นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปนะคะ โอเค เราส่งไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอให้เพื่อนเข้ามาสักครู่นะคะ เมื่อเราส่งลิงก์นะคะ แล้วก็ เพื่อนเข้ามาแล้วเรากด start เลยนะคะ start ในการเริ่ม เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้นะคะเรามาเรียนออนไลน์ในโปรแกรม Skype นะคะ
ค่ะ
นักเรียนเข้ามาด้วยลิงก์ที่ครูแชร์ให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะครู
โอเค พร้อมเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง โปรแกรมในการนำเสนองานนะคะ Microsoft หรือว่าเว็บต่างๆที่เราสามารถที่จะนำไป
ค่ะ
นำไปหา template มาใช้ในการทำนำเสนองานนะคะ
มี ข้างหลังจะมี
นักเรียนเห็นโปรแกรมของครูไหมคะ เห็น point ของครูไหม
เห็นเห็นค่ะพรีซี่
เห็นค่ะ
โอเค โอเค อันนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลย นี่เป็นโปรแกรม Prezi รู้จักไหม
ค่ะ หนูเคยได้ยินค่ะแต่ยังไม่เคยได้ลองใช้ค่ะครู
เดี๋ยวครูจะนำเสนอโปรแกรมแต่ละโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเราจดนะว่ามีโปรแกรมอะไรแล้วก็เราไป
ได้ค่ะ
ศึกษาเอาเองนะว่า
จดชื่อโปรแกรม
ใช้งานยังไงนะ
ค่ะ
อย่างอัน
ครูครูมีคู่มือแล้วใช่ไหมคะ
มีแล้วค่ะครูแนบคู่มือไว้ใน
ในลิงก์ โอเคค่ะ
Google Classroom นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกนะคะเป็น Prezi อันนี้เป็น Haiku Deck
ไทกู
เราไปค้นหาตามชื่อนี้เลย
search ในช่อง URL อะไรใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
เข้าไปใน Google ใช่ไหมู
คร
ใช่
คะครู
นี่
อ่าเดี๋ยวหนูจะจดไว้เลยค่ะครู
โปรแกรม โปรแกรมน่าสนใจมาก
ครูช้าๆหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูจดแป๊บ
Piktochart
Piktochart เคยได้ยินไหม
เดี๋ยวหนูจดไม่ทัน เคยฝนมันเคยพูดอะครูฝนเพื่อนหนูในห้องอะครูแต่ว่า
อ๋อ
ไม่เคยได้ลองใช้อะค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้นะ
ค่ะอันนี้หนูจะจดเสร็จแล้วค่ะต่อไปเลยค่ะ
ได้ค่ะอันนี้สีเหลืองอะไรคะครู
อันนี้ อันสีเหลืองคือสไลด์นะคะ เป็นโปรแกรมของ Google
ออนสไลด์ อืม
อันนี้เป็น Canva อันนี้ก็คือมี template เยอะแยะมากมาย
ว่า
เขียนว่า
เลย
อันนี้ใช้ในการตกแต่งได้ใช่ไหมอะคะ
น่ารักมากเลยค่ะครู
ใช่ อันนี้คือไปทำ map ทำแผนพับ ทำ point นำเสนอ ทำโปสเตอร์
เทม
ทำโปสการ์ดอะไรได้หมดเลย
เทมเพลต สวยๆด้วยค่ะครูขา
ไปศึกษาดูนะ อันนี้อ่านว่าโซโฮนะคะ
ค่ะ
โซ
โซ
โฮ
โฮชื่อเหมือนเกาหลีเลยค่ะครู
โอ้
ใช่ ช่วงนี้
อันนี้ไม่เคยได้ยินค่ะ
ก็ดูหนังเกาหลีวนไปใช่ไหมพวกเรา
อืมใช่แล้วค่ะครูโรงเรียนปิดเรียนออนไลน์ทุกบ้าน
แล้ว ว่า
ใช่
อยากจะ
ต่อไปต่อไป
<laughs>
ยาวค่ะ
อันนี้อ่านว่า Vengage
เวนเกต
ลองไปค้นหาดูแล้วก็ไปศึกษาดูนะ
ค่ะ
นี่อ่านว่าอะไรคะนักเรียน
ชาวตูน
ข้าวทูน
อันนี้เป็นโปรแกรมที่ทำเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ เราพิมพ์ว่า Powtoon เข้าไปแล้วก็เป็นการสร้างแอนิเมชันก็ได้สร้างภาพการ์ตูนเคลื่อนไหวแล้วก็นำเสนอมีคนพูดขยับปากขยับมือได้ด้วย
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปลองใช้แล้วค่ะครู
ลองไปศึกษาดู อ่า
อืม
อันนี้คือเรารู้จักกันแล้วก็คือ PowerPoint
PowerPoint หนูเคยเล่นค่ะคร
ครู
PowerPoint อันูนี้ใช้ประจำเลยค่ะครูครูชอบสั่งงานให้ทำในนี้
ใช่นี่วันนี้ครูก็ใช้ PowerPoint นะคะ อันนี้ก็มีแบบ เอฟเฟกต์เยอะแยะมากมาย
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวหนูจะลองไปค้นหาดูนะคะครู
โอเค
เดี๋ยวหนูจะลองทำ อะไรก่อน อ๋อ
ตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจอของครูเป็นยังไงบ้างอ่ะ มีเห็นไอ
ค
อันนี้ไหูม
พวกเรา
อีโมจิเห็นไหมอีโมจิ
เห็นค่ะ
นี่คือเป็นอีโมจิไหนลองกดดูซิ มีให้กดไลค์กดหัวเราะนี่เป็นอีโมจิตรงนี้ เราสามารถแชทได้ด้วยนะโปรแกรมนี้นะ แชทไหนลองแชทหาครูซิ ฮัลโหล
นี่หนูส่งหัวใจได้ด้วยอะค่ะครู
ฮัลโหลฮัลโหล ไหนลองแชทกับครูหน่อยถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะ แชทถามได้นะคะเผื่อว่าครู ไม่ได้ยินหรือว่าฟังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาเรียนแล้วก็สามารถที่จะเรียนแบบนี้ได้ โอเค วันนี้เข้าใจไหมคะเรื่องโปรแกรมในการนำเสนองาน
เข้าใจค่ะคุณครูเดี๋ยวจะนำไปใช้นะคะ
สงสัยของยาสุมินเน็ตค้างนะคะ โอเค
น่าจะหลุดไปแล้วค่ะ
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วโอเคงั้นครูก็ขอู
คร
จบการนำเสนอ การสอนเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
เจอกันใหม่ นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอโปรแกรม Skype นะคะ ค่ะก็เมื่อเราเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็คือ นักเรียนก็สามารถที่จะ นำ วิดีโอไปย้อนดูได้นะคะแล้วก็ สามารถที่จะแนบใบความรู้หรือว่าใบงานต่างๆไว้ในห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom หรือว่า Google Class Dojo ได้นะคะค่ะก็วันนี้ ขอจบการนำเสนอ